กราบสวัสดีน้องที่น่ารักคนนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กับเกมใหม่แกะกล่องนะฮะที่กำลังจะเข้า store ไทยเร็วๆนี้นะครับ ใช่ครับ Project V4 ครับ หรือฮะชื่ออีกชื่อหนึ่งครับ คือ Victory For นะฮะก็เกมนี้ครับเป็นเกม MMORPG ครับ แต่ครับเป็นการครับร่วมมือของ 2 ค่ายครับ ระหว่าง Nexon ครับกับ NetGame นะครับ ซึ่งเกมนี้ครับจะเป็นแบบถ้าใครได้ลองเล่นครับ จะรู้สึกเลยครับว่ามันเป็นการเอาบรรยากาศและเอาข้อดีของแต่ละเกมในอดีตและเกมดังๆในปัจจุบันที่เป็น MMO ครับมารวมกันครับ และก็แก้ข้อด้อยของต่างๆของเกมเหล่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยระบบ gameplay กราฟิกอะไรทำออกมาได้ค่อนข้างดีและดูดีครับ และ Follow ง่ายมากครับ ด้วยการที่มันเอา gameplay ของเกมเก่าๆมาปรับแก้ครับ และทำให้ดีขึ้นครับ เพราะฉะนั้น เราจะคุ้นเคยกับระบบเกมในนี้หลายๆอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเฮ้ยเล่นมาเฮ้ยมันเหมือนเกมนั้นเลยเฮ้ยเหมือนเกมนี้เลย เราจะรู้สึกแบบนี้ได้ตลอดเกมครับ และมันทำให้เราได้ง่ายมากครับ คราวนี้มาดูข้อดีบ้างครับว่าข้อดีของเกมนี้คืออะไรครับ อย่างแรกเลยครับกราฟิกครับกราฟิกเวอร์วังมากครับ skill เป็น skill ครับหญ้าเป็นหญ้าครับ ตัวละครเป็นตัวละครครับ คือแบบกราฟิกสวยและชอบมากครับฉะนั้นถ้าใครแบบอยากเล่นเกมที่แบบเสพบรรยากาศเก็บเสพ skill ครับเสพกราฟิกครับเกมนี้ตอบโจทย์สุดๆ แน่นอนครับ และข้อดีถัดมาของเกมนี้ครับคือครับเขาพัฒนาเกมครับโดยใช้คอนเซปต์ที่ว่าจะทำเป็นแผนที่ไร้รอยต่อครับ ซึ่งไอแผนที่ไร้รอยต่อมันคืออะไรนะฮะมันคือคอนเซปต์ของการที่สามารถครับนำผู้เล่นหลายร้อยคนครับเข้ามาอยู่ใน map เดียวกันได้ครับ โดยที่แบบไม่มีการโหลด patch ตุกกระตุกไปกระตุกมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มันทำแบบนี้ครับ มันจะมี community ที่ดีมากๆครับ นั่นคือครับ เกมนี้เลยจะมีจุดเด่นเรื่องของการ PVP ครับ เรื่องของการตี raid boss ครับ หรือจะเป็นเรื่องของการตีกันข้างถนนก็ตามครับ เกมนี้จุดเด่นด้านนี้สุดยอดมากครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครต้องการเสพพวก community ที่บางเกมไม่มีครับ เกมนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ และสิ่งถัดมาครับที่เกมนี้ก็ให้เรามาเหมือนกันครับนั่นคือระบบการแต่งตัวละครครับ เราสามารถปรับแต่งตัวละครปรับหน้าตาปรับทุกอย่างได้ตามใจของเราทุกอย่างเราอยากได้แบบไหนแต่งได้เลยครับนะครับ เรื่องถัดมาครับที่เกมนี้ดีอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าค่อนข้างดีครับ นั่นก็คือครับ ระบบครับระบบของพวกสัตว์เลี้ยงครับ แล้วก็พวกสัตว์ขี่ครับ เกมนี้ครับระบบสัตว์ขี่กับสัตว์เลี้ยงครับ มีให้ตั้งแต่แบบโคตรโหดนะฮะจนถึงมุ้งมิ้งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถแบบเลือกได้เลยครับ ว่าเราอยากได้สัตว์ขี่แบบไหนน่ารักขนาดไหนอะไรยังไงนะฮะแต่ส่วนวิธีการได้มาของพวกมันนะครับ ก็เจ็บปวดรวดร้าวกันนิดนึงแล้วกันนะฮะเดาว่าแบบนั้นนะครับส่วนของจริงเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับคราวนี้อีกระบบหนึ่งฮะที่เกมนี้บอกไปแล้วครับค่อนข้างดีครับ นั่นคือระบบ Field Environment ครับหรือสภาพภูมิอากาศครับเกมนี้เนี่ยจะมีการแบ่งโซนครับแบ่งโซนของ map ฮะออกเป็นแบบหลายๆโซนครับให้เราได้สัมผัสกันครับมันจะมีแบบ4โซนครับก็ลองไปสัมผัสกันดูแล้วกันครับว่าแต่ละโซนเป็นแบบไหนอะไรยังไงครับส่วน gameplay เกมนี้จะต่างจากเกมอื่นทั่วไปนิดหน่อยครับตรงที่เราจะต้องมีการเก็บ skill ครับหรือเก็บ stack ครับเพื่อมาใช้ skill ultimate หรือ buff ultimate ของเราในการต่อสู้ครับกะจังหวะให้ดีรับรองครับพลิกเกมได้แน่นอนครับ คราวนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่าอาชีพเกมนี้มีอาชีพอะไรบ้างให้เราเลือกสรรบ้างครับอาชีพแรกฮะขาดไม่ได้ครับสำหรับ MMO ทุกเกมครับต้องมีอาชีพนี้ครับนั่นคืออาชีพ mage ครับหรือเป็นแบบสายโจมตีเวทครับเกมนี้ฮะเป็นการโจมตีเวทระยะไกลนะครับไม่ใช่เวทระยะใกล้เหมือนบางเกมแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้ mage ที่แบบมี skill แบบเวอร์วังแบบกราฟิกโหดๆยิงตุ้มเดียวหายเลย mage เป็นอาชีพที่ตอบโจทย์ครับแต่เกมนี้เธอไม่ได้ชื่อ mage นะฮะเธอชื่ออย่างเป็นทางการแบบเต็มๆเลยครับ Magician ครับนะครับเพราะฉะนั้น ข้อดีของ Magician เลยครับอย่างแรกเลยครับ เขาโปรโมทอยู่บนเพจแบบชัดหลามากเลยครับว่าอาชีพนี้สำคัญมากสำหรับ Guild Wars ครับเพราะฉะนั้นครับจุดเด่นของเขาครับการที่ skill ยิงเป็นหมู่ครับขาดไม่ได้อยู่แล้วครับสำหรับ Guild Wars ครับและอย่างที่พี่บอกไปในเบื้องต้นครับว่าอาชีพนี้จะมีการเก็บ stack skill ถูกไหมครับแล้วเราต้องกะจังหวะใช้ครับอาชีพนี้เลยฮะจุดเด่นครับคือทุกครั้งที่เราโจมตีไปครับมันจะมีการชาร์จพลังเวทมนต์ครับนะครับถ้าหลักๆคนที่เล่นอาชีพนี้เขาจะเรียกกันว่าเก็บชาร์จนะครับซึ่งไอตัวชาร์จนะครับที่เราเก็บครับมันจะสะสมไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับเมื่อมันสะสมถึงระดับหนึ่งครับเราจะสามารถฮะ ใช้ skill ultimate ของมันได้ครับซึ่ง skill ultimate ครับเขาเรียกกันว่า skill focus ครับโฟกัสเนี่ยจะเป็น skill ที่แบบเป็นเวทขั้นสูงของเขานะฮะคือแบบยิงมาแล้วก็แบบระเบิดเลยครับแบบตึ้มเลยครับเราสามารถเก็บได้ถึง2เลเวลเลยนะแล้วก็ตึ้มเดียวครับ skill เนี้ยแรงมากครับยิงทีครับมอนหายเลยครับมอนด้านหน้านี่หายแบบราบเรียบเป็นหน้ากลองครับฉะนั้นถ้าใครชอบ skill หนักๆวงใหญ่ๆ damage ล้วนๆครับอาชีพนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ สำหรับอาชีพถัดมานะฮะอาชีพนี้ครับแค่เห็นหน้าตาและชุดของเธอเราก็คุ้นเคยกันดีฮะ ใช่ครับผมเกมอื่นเราจะรู้จักเธอในชื่อ Valkyrie ครับนะครับเธอจะใช้แบบอาวุธสั้นครับแล้วก็ถือโล่ถูกไหมฮะเป็นการตีระยะใกล้ครับแต่เกมนี้ครับเธอไม่ได้ชื่อ Valkyrie ครับเธอมาในชื่อใหม่ฮะเธอชื่อว่า Knight ครับนะครับซึ่ง Knight ครับใช้ดาบและโล่ครับซึ่งครับจุดเด่นครับของอาชีพ Knight ครับเกมนี้ไม่เหมือนอาชีพอื่นครับเกมนี้ครับ Knight จะค่อนข้างไปทางด้าน balance ครับพูดง่ายคือจะมีพลังโจมตีและป้องกันครับที่ สมดุลกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาชีพ Knight เนี่ยจะสามารถพลิกแพลงเอาไปใช้ได้หลากหลายมากกว่าครับในกับการโจมตีหรือว่าในการแบบ guild war หรือตีบอสครับมันสามารถพลิกแพลงไปเล่นได้หมดครับนะครับส่วนครับ skill ครับหรือว่าแบบจุดเด่นเฉพาะตัวของเขานะครับคือ เป็นอาชีพที่มีพละกำลังที่ค่อนข้างสูงครับหรือบางคนเรียกว่า strength ละกันนะฮะซึ่งตัวนี้ครับมันจะมี skill พิเศษครับที่แบบทำให้เราแบบมีความแข็งแรงหรือว่าแบบทนมือทนเท้าทน damage เพิ่มได้มากขึ้นละกันเรียกว่าแบบนั้นละกันนะครับซึ่งอาชีพอื่นเนี่ยจะเป็นการเก็บ stat ทำนู่นทำนี่ถูกไหมครับอาชีพนี้ฮะเก็บเพื่อเปิด buff เพิ่มครับแล้วการที่มันเปิด buff เพิ่มครับมันจะทำให้เรามีพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นครับมี buff ที่เพิ่มขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพนี้ครับเป็นอาชีพที่เหมาะมากครับสำหรับใครครับที่ชอบการโจมตีแบบยืดเยื้อครับคำว่ายืดเยื้อนี่ไม่ใช่แบบ โอ้โหอยู่กันเป็นวันนะฮะคือเหมือนแบบอาชีพอื่นที่แบบเข้าเร็วออกเร็วใช้ step ใช้แบบ damage จ๋าๆไม่ใช่ครับอาชีพนี้ครับถ้าแบบต่อกันไปเรื่อยๆวัดกันที่แบบ damage ระยะยาวอะไรแบบนี้ครับอาชีพนี้ตอบโจทย์ครับเพราะมัน balance และมันโจมตีได้ดีในเวลาเดียวกันครับ อาชีพถัดมาครับนี่นะฮะเราคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับถือขวานแบบนี้นะฮะไม่บอกก็รู้ครับพี่แกเป็นสายบ้าพลังนะฮะอาชีพอื่นเราจะเรียกว่า Berserker นะครับแต่ครับเกมนี้ครับเราเรียกว่าอาชีพ Warlord ครับ Warlord ครับจะใช้ฮะค้อนใหญ่ครับหรือว่าค้อนยักษ์อะไรก็แล้วแต่ครับแล้วเราก็จะใช้สนับมืออีกอันนึงครับเป็นอาวุธของเขาครับซึ่งจุดเด่นของอาชีพนี้เลยครับอยู่ที่วิทย์ครับพูดง่ายๆคือเขาค่อนข้างอึดครับแต่บางคนบอกเอ้ยพี่มันอึดแล้วมันจะมี damage ได้ไงมันโกงไปหรือเปล่านะฮะอาชีพนี้ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใช้เป็นตัวชนฮะอาชีพประมาณว่าตัวชนจำเป็นเรียกว่าแบบนั้นแล้วกันนะครับแต่ครับการที่เขามีเลือดแบบนี้ครับเพราะว่าครับเขามี buff ประจำตัวที่พิเศษไม่เหมือนใครฮะนั่นคือครับ buff ของเขาเนี่ยยิ่งถ้าเลือดของเขายิ่งน้อยครับเขาจะยิ่งมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นครับคล้ายๆว่าเลือดยิ่งน้อยยิ่งโหดนะฮะคือแบบเลือดน้อยเมื่อไหร่เจอกูนะฮะอารมณ์ประมาณนี้ครับฉะนั้นเนี่ยมันจะคล้ายกับ Berserk อาชีพอื่นเลยครับคือแบบบ้าพลังครับยิ่งเลือดน้อยฮะยิ่งโหดครับฉะนั้นมันเลยถูกพลิกแพลงได้หลายสถานการณ์ครับเช่นแบบว่าเป็นอาชีพชนครับแล้วพอมันชนไปเรื่อยๆครับเลือดเหลือน้อยครับมันโหดฮะฉะนั้นอาชีพเนี้ย ก็จะไม่ใช่แบบเป็นอาชีพ damage จ๋าครับแต่เป็นอาชีพที่เอาไว้ใช้ชนและมี damage ที่ค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้เล่นใหม่ครับแนะนำเลยฮะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากครับเพราะว่ามันเล่นง่ายครับมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะฮะมันเป็นสายบ้าพลังครับเลือดเยอะตีแรงครับแต่แค่มันตีช้านิดหน่อยแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นลองดูครับ อาชีพถัดมาครับ เอาใจสาย damage ระยะใกล้แน่นอนนะฮะอาชีพนี้ครับ ใช่ครับแค่เห็นก็รู้แล้วครับผมนะครับบางคนฮะเราจะคุ้นชินครับกับการที่แบบอาชีพไหนใช้ดาบตีไวๆฟันเร็วๆแบบนี้ฮะเราจะคุ้นเคยกับอาชีพ Assassin ถูกไหมฮะเกมนี้เขาไม่ได้ชื่อ Assassin ครับเขามาในชื่อว่า Blader ครับเขาใช้ดาบเป็นหลักครับแล้วก็เป็นการโจมตีระยะใกล้ฮะเพราะฉะนั้น Blader ครับจะมี damage ระยะใกล้ครับหรือ DPS ที่สูงมากๆครับนะครับแล้วการโจมตีของ Blader ครับค่อนข้างเร็วครับและความต่อเนื่องของ skill สูงมากจริงๆครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครครับชอบตัวตีใกล้ครับ damage ระยะใกล้ที่รุนแรงใช้ step ในการเข้าใช้ step ในการออกอาชีพอาศัยจังหวะแบบต้องจังหวะดีๆเข้าดีๆครับอาชีพนี้เหมาะมากครับแต่ถ้าเข้าไม่ดีละลายได้เลยนะฮะคราวนี้ครับจุดเด่นของอาชีพนี้ครับคืออะไรครับอาชีพนี้จะมีความพิเศษกว่าอาชีพอื่นนิดหน่อยครับตรงที่เขาจะมี skill ที่ชื่อว่า Linkage ครับถามว่าไอ้ Linkage เนี่ยมันต่างยังไงครับอาชีพอื่นเก็บ ulti ถูกไหมฮะอาชีพนี้ต้องเก็บลิงครับทุกครั้งที่ตี monster ครับมันจะเหมือนแบบมีการ mark ขึ้นมาที่หัว monster ครับและถ้าเราครับไปตีซ้ำ monster ตัวเดิมที่มันมี mark อยู่ครับมันจะโดน damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบอะไรที่แบบแรงๆพลิ้วๆใช้จังหวะครับแล้วแบบใช้ speed ใช้ step ในการเข้าไปตีตัวเดิมครับรับรองฮะอาชีพนี้ damage แบบล้นพ้นสุดๆครับเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบอาชีพระยะใกล้ตีแรงๆ damage จ๋าๆชอบแบบการใช้แบบต่อ combo ทำ combo ต่อเนื่องอาชีพนี้ กดเลือกไปได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หากอาชีพที่ผ่านมายังไม่โดนใจยังไม่น่ารักพอนะฮะเรามาเจออาชีพนี้ได้ครับใช่ครับผมบางคนเรียกโลลินะฮะบางคนเรียกคนแคะนะครับแต่เกมนี้ฮะเธอชื่อว่า Axler นะฮะ Axler ครับเป็นอาชีพสายไฮบริดครับก็คือว่าเขาจะมีการโจมตีระยะใกล้ครับไม่ใช่สิเขาจะเป็นการโจมตีระยะกลางฮะใกล้ก็ไม่ใกล้ครับกลางก็ไม่กลางก็กลางไม่จ๋าไกลก็ไกลไม่จ๋าครับเอาเป็นแบบว่าโจมตีได้แบบกลางๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าครับอาวุธที่เธอใช้ครับเป็นขวานครับที่แบบติดปืนอยู่ปลายกระบอกปืนครับฉะนั้นมันได้หมดครับเพราะฉะนั้นอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ต้องใช้การพลิกแพลงในการเล่นค่อนข้างสูงครับเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบการเล่นที่ไม่ตายตัวพลิกแพลงได้ตลอดเวลาทุกสถานการณ์ครับอาชีพนี้เหมาะมากๆครับรับรองเลือกไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับโดยที่จุดเด่นของอาชีพนี้ครับถามว่ามีอะไรครับมันจะมี skill อยู่2 skill ด้วยกันที่เป็นจุดเด่นของอาชีพนี้เลยครับนั่นคือ Airstream ครับกับตัว skill Linkage ครับนะครับไอ Airstream อันแรกคืออะไรนะฮะคือครับมันเหมือนแบบจะเป็น buff ครับทำให้ตัวเองเนี่ยพลังโจมตีสูงขึ้นเรื่อยๆครับและพอมันสูงขึ้นเรื่อยๆถึงระดับหนึ่งฮะมันจะไปปลด skill ใหม่ชื่อว่า skill Linkage ครับซึ่งไอ skill Linkage ตัวนี้ครับจะต่างกับไอตัวนักดาบเมื่อกี้นะฮะของอันเนี้ยกดปึ้งครับจะเป็น damage ออกไปที่แบบค่อนข้างแรงครับฉะนั้นอาชีพเนี้ย main ที่เขาใช้กันครับจะใช้เป็นอาชีพ ตัวป่วนเป็นหลักเลยครับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครชอบอาชีพที่แบบสายป่วนนะครับหรือว่าแบบคนอื่นเดาทางไม่ถูกเพราะว่ามันต้องพลิกแพลงตลอดเวลาเลือกอาชีพนี้ได้เลยครับรับรองว่าโดนใจถูกใจแน่นอนครับเพราะความน่ารักของเธอก็กินขาดแล้วครับ สำหรับอาชีพสุดท้ายที่เปิดให้เล่นในช่วงแรกนะฮะเป็นอาชีพที่สร้างความฮือฮามากที่สุดนะครับตอนที่เขาเปิด trailer ออกมาให้ดูนะครับใช่ครับ เป็นถือปืนคู่นะครับผมอาชีพ Gunslinger ครับ อาชีพ Gunslinger ครับเป็นอาชีพโจมตีระยะไกลครับเป็น damage ไกลครับถ้าให้เปรียบเทียบกับเกมอื่นก็คงจะเป็นเหมือนนักธนูนะฮะแต่เกมนี้เนี่ยจริงๆมีนักธนูนะฮะแต่เขาปล่อย Gunslinger ออกมาให้ก่อนแล้วกันนะครับก็ Gunslinger ครับจุดเด่นของ Gunslinger เลยครับคือ ตีเร็วครับแต่ damage ไม่ได้จ๋าอะไรขนาดนะครับแต่ความต่อเนื่องของ skill สูงมากๆครับเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบแบบความพิ้วความแบบต่อเนื่องของ skill กดกันมือแบบมือหยิกมือแบบปวดนิ้วอะไรเงี้ยอาชีพนี้ สวยสดงดงามและน่าเล่นมากจริงๆครับจุดเด่นอีกอันนึงของอาชีพนี้ครับอาชีพอื่นมันมี5 skill ถูกไหมฮะอาชีพนี้ครับมันมี5 skill ครับแต่มันมี2เซตครับพูดง่ายๆคือมันมี10 skill ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อเนื่องของ skill เนี่ยค่อนข้างแบบสูงและเวอร์มากครับโดยที่อาชีพนี้ครับจะมีการเก็บ stack ซึ่งเราเรียก stack นั้นว่า Heat Energy ครับนะพอเก็บสะสม Heat Energy ไปเรื่อยๆครับมันจะปลด skill ใหม่ออกมาครับชื่อ skill Hit ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วฮะว่าคือ Hit ฮะเพราะฉะนั้นครับ skill นี้ damage แบบแรงและเวอร์วังมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบแบบ damage ระยะไกลนะครับแบบเป็นอาชีพที่ต้องรักษาระยะห่างใช้ step พุ่งออกยิงพุ่งออกยิงชาร์จเต็มกลับเข้าไปใส่อะไรแบบนี้ครับรับรองว่าอาชีพนี้เล่นสนุกเล่นมันและโดนใจทุกคนแน่นอนครับ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับระบบคร่าวๆและตัวละครทั้งหมดที่เปิดให้เล่นในช่วงแรกนะครับก็ใครวางแผนที่จะเล่นเกมนี้แบบระยะยาวเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในเซิร์ฟเวอร์วันเซิร์ฟเวอร์เปิดแน่นอนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ